เกือบตกสระ ดีครับเอาถุง ตะข่ายมาด้วย จับยากครับจับปลาดุกเนี่ยทุกคน เอ้า ปลาอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้อยู่ครับทุกคนปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ดูหัวมันอยู่นี่ หัวปลาช่อนครับ โอ้ยเกือบหลุดครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำๆครับ วันนี้พามาออกหมายปลาช่อนกันอีกแล้วเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ได้ไป7ตัวครับปลาดุก2ปลาช่อนใหญ่อีก ปลาช่อนใหญ่ตัวนึงแล้วก็รุ่นข้อแขนครับที่เหลือเมื่อคืนนี้หมาน แต่เมื่อวานนี้เราปักตั้งแต่ตอน 5:30 ครับวันนี้ก็ โอ้โห 6:30 จะทุ่มแล้วครับ ดูอากาศครับบรรยากาศค่ำเร็วครับเพื่อนๆ ไปครับไปใส่กันเลย ถึงที่แล้วครับทุกคน เสียงปลา ถึงที่กันแล้ว ตรงนี้ เมื่อวานนี้ผมก็ใส่ไปครับกัดหลุด3 ที เนี่ยครับ ข้างหน้าเนี่ย ผมกลัวจะเป็นพวกปลาเล็กครับ นั่นไงว่าแล้วผมก็ลืมเอามีดมาอีก ผมว่าจะมาแหวกใส่ตรงปลายยาขนนี่ โอ้ยลืม เนี่ยตรงนี้ผมว่าเป็นปลาช่อนเป็นปลาเล็ก หรือว่าจะลองใส่สักหลังดู ไม่ใส่ดีกว่า ตรงนี้ผมก็ใส่ไป หลังนึงเมื่อวานเนี่ยไม่มีแตะเหยื่อเลย ตรงนี้มันน่าโดนจริงๆเลยครับเนี่ย เราใส่อ้อมฝั่งนู้นดีกว่าครับผมว่า ฝั่งนู้น work ครับ ไปครับผม เดี๋ยวใส่ข้างล่างตรงนี้หลังนึงครับเพื่อนๆโอ้ปลาซิวเยอะเหมือนกันครับเนี่ย เดี๋ยวใส่ข้างล่างนี้หลังนึง ใส่กันเลย ฝนเบ็ดมาใหม่ครับเพื่อนๆแรกเมื่อวานนี้เบ็ดมันบกคม เอา กระดาษทรายขัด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  เขียดก็คัดแต่ตัวน้อยๆมาครับเนี่ย คัดสรรแต่ตัวเล็กๆ เอาแบบพอดีคำเลยครับเนี่ย ห้ามออกห้ามออก เหยื่อยิ่งมีน้อย เอาแบบพอดีคำโอ้ยุงเยอะ โอเคครับไป วันนี้ค่ำหน่อยครับวันนี้ค่ำหน่อย เดี๋ยวใส่ตรงนี้อีกหลังนึงครับเนี่ยข้างล่าง แป๊บนึงครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมใส่ก่อน นี่ครับเพื่อนๆเรียบร้อย นี่ ไปครับลุยกันต่อ ลุยกันลุยกัน เดี๋ยวจะดึกครับเดี๋ยวจะดึก ข้างหน้าเราอีกหนึ่งหลังตรงนี้ครับไป โอ้ตรงหลังนี้ก็หลุดครับเมื่อคืนเนี้ย ตรงนี้ก็หลุด โอ้ยโอ้ยไปครับ เหลือละกันหลายหลังเลย เดี๋ยวผมขอใส่ให้เสร็จก่อนครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอใส่มันแล้วก่อน เหลือเพียบเลยครับเนี่ยไป เดี๋ยวค่อยมาลุ้นด้วยกันอีกทีนึงครับ ไปครับเพื่อน หลังนี้หลังสุดท้ายครับเพื่อนๆ <coughs> โอเคครับมันๆเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกัน ว่าคืนนี้ เราจะได้กันจากแต้ม เมื่อคืนนี้เขาฟาดไปกัน7แต้มนะครับเมื่อคืนนี้ฟาดไป7แต้ม ถ้าเบิ่งมือนี้เลยว่าอีได้มาได้ไปครับผมไปรอลุ้นนำกัน สวัสดีอีกหนึ่งครั้งครับเพื่อนๆพี่ๆนะ เกือบจะบ่ได้มายามปลากันแล้วครับฝนตกแรงครับทีนี้มันหยุด พอหยุดปุ๊บผมรีบออกมาเลยครับเนี่ย โอ้โหคิดว่าจะได้ยามพรุ่งนี้เช้าแล้วโอ้ยเกือบไปครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 36 นาที ไปครับผม เกือบเสียเลือกเสียยามนะครับทุกคน ไปครับลุยกัน ถึงที่เราแล้วครับ มันตกแรงครับทุกคนแต่มันตกแป๊บเดียว เกือบครับ เกือบได้มา ยามปลาดูปลากัน ดูดิตรงนี้เป็นไงเนี่ย มันมี โอ้โหน้ำยังหัวขึ้นครับถ้าน้ำขึ้นนี่ นี่ครับรอบผมมาใส่ไว้ตรงนี้ ไปครับไปดู เบ็ดเราดีกว่า ไปครับผม จะมาให้ผมบ่เนาะทีเนี้ย หลังแรก โอ้ยังอยู่ดีครับหลังแรก นี่ครับหลังแรก หงายท้องอยู่นี่ ดูหลังต่อไปกันครับ ถ้าเกิด บ่ติดผมก็จะปล่อยไว้นี่ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูอีกทีนึง หลังนี้ก็ยังอยู่ครับ นะครับขาวๆ ไปครับยามมันต่อ แล้วก็หลังนี้หนึ่งหลังเอาทุกคนอุ้ยหลังนี้ยุบยุบครับอุ้ยอุ้ยปลาดุกอีกแล้วครับทุกคน อุ้ยปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวหลุดครับ โอ้ยปลาดุกติด สุดยอดเลย โอ้โหขันเกือบหลุดครับทุกคน คันเบ็ดเกือบถอนเลยครับเนี่ย โอ้ มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง หนึ่ง เอ้ยอย่าเพิ่งดิ้นดิอย่าเพิ่งสะบัดเดี๋ยวหลุด หนึ่งสอง โอ้โหลื่นด้วยครับเมื่อกี้ ดีนะปลาบหลุดโอ้ มาหนึ่งครับมาหนึ่งแต้ม โอ้เมื่อกี้ลื่นกับตกสาครับเพื่อนๆ โอ้อะไรครับรองเท้าบูทเนี่ย เกือบตกสระ ดีครับเอาถุง ตะข่ายมาด้วย จับยากครับจับปลาดุกเนี่ยทุกคน เนี่ยโอ้โหอีกนิดเดียวครับเกือบหลุด ปลดง่ายๆเลย วิธีเอาปลาดุกใส่ถุงผมก็จะแบบนี้ครับเนี่ย บอกกล้าจับครับ เอ้ยไปไหน ใส่ยากใส่เย็นครับทุกคน จับปลาดุกนี่จับยากที่สุดเลยครับสำหรับผมเนี่ย โหเกือบ หลุดแล้วครับเนี่ย อีกนิดเดียว ปักไว้ครับปักไว้ พรุ่งนี้ ถ้าผมมีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวเรามาใส่ซ้ำมันครับไปครับดูหลังต่อไปกัน นี่ครับเพื่อนๆแล้วก็อยู่ข้างหน้าตรงนี้หลังนึง เอ้าติดครับทุกคน หลังนี้ก็ติด โอ้ยปลาช่อนครับหลังนี้ปลาช่อน เก็บก่อน โอ้ตัวเล็กครับนี่ ปลาช่อนตัวเล็ก อึ๊บ นี่ครับ ตัวเล็กก็เอา ดีนะครับที่ฝนมันหยุดตกให้เราเนี่ย ได้มายามไม่งั้นพรุ่งนี้ ติดแล้วตายครับปลาพวกนี้2 แต้ม ผ่านไป ปั๊บ นี่เสียบไว้ ไปครับ ลุยกันต่อ งูหลังนี้เหยื่อหมดครับทุกคน เหยื่อหมด ปล่อยไว้ครับ เดี๋ยวหมดฝนนี่ผมจะพาเพื่อนๆมาเลาะดักหนูนะ เอ้ยหลังนี้อะ เขียดหายไปไหนล่ะ แป๊บนึงครับทุกคน โอ้โห ตายเหรอ เขียดผมตายครับเนี่ย เผื่อปลาดุกจะมากิน ปล่อยไว้ อุ๊บ โอ้ลื่นลื่น อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก10 กว่าหลังอยู่ครับเอ้าหลังนี้โดนดิครับตัวที่3มาแล้ว โอ้โห แต้ม3ครับแต้ม3นี่ โอ้ปลาช่อนไซส์นี้เยอะครับเพื่อนๆ ช่อนไซส์นี้เยอะ ฮึบ นี่ ไซส์ปลาเกลือครับเพื่อนๆ รุ่นนี้รุ่นไซส์ปลาเกลือ แต้มที่3ขอใหญ่ๆสักหนึ่งแต้มก็พอครับทุกคน ใหญ่ๆนะเอาแบบใหญ่ๆเลยอ่ะ <laughs> อุ้ย แรงดีเหรอ เหยื่อแล้วก็บ่ได้หามาเพิ่ม เสร็จเรียบร้อย โอ้สายพันหมดเลย <laughs> ปลาดุกครับปลาดุกจะออก ปักไว้ ไปครับผม โอ้3 แต้มนะครับ3 แต้ม ไม่เหี่ยวนะครับ ไปครับลุยกันต่อ ปักไว้บอกไกลกันหรอครับใกล้ๆกัน ซิกแซกต้นไม้ก่อน เฮ้ยเบ็ดอันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีลุ้นมีลุ้น เฮ้ย ทำไมจมอยู่อย่างนี้เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับท่านผู้ชมแป๊บนึง เอ้า ปลาอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้อยู่ครับทุกคนปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ดูหัวมันอยู่นี่ หัวปลาช่อนครับ โอ้ยเกือบหลุดครับ ดึงง่ายๆเลยเนี่ย โอ้ย อย่านะอย่านะ อย่าอย่า หนึ่งสองงัดปึ๊บโอ้โห จริงๆ โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห ดูครับ โอ้โห อยากจะร้องดังดังโห ตัวนี้บักเอฟครับบักเอฟ ดูแขน ดูแขนผมกับมัน ใหญ่กว่าแขนผมอะ คักโลเดอร์คักโลเดอร์โอ้โห อ้วนอ้วนตุ๊บ โอ้โหตัวนี้ เพิ่งจะพูดแมปขอใหญ่ๆ ดีนะผมตัดสินใจออกมา ยามคืนนี้ครับ โอ้โห ความใหญ่ เข้าไป โอ้โห หนักตึกเลยเจอตัวนี้เข้าไป มันหมานครับมันหมาน ยุงก็เยอะ โอ้ยเมื่อกี้นี้โคตรเสียวหลุดเลยครับทุกคน ยังเหลืออีกหลายหลังอยู่ แล้วยักษ์ใหญ่ก็เป็นของเราอีกจนได้ ปักไว้ ไปลุยต่อ นี่ครับผม บักใหญ่เลยตัวนี้ ไปครับ สระลูกเก่าเมื่อวานนี้ครับเพื่อนๆ โอ้โห บอกผิดหวัง ให้ได้อย่างนี้สิหายเหนื่อยหน่อย เฮ้ยหลังนี้ ทำไมเนี่ยโอ้โห หลังนี้หลุด ทุกคน ดูดิดู นี่ครับดูสายเบ็ดนี่ไปพาดอยู่นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวผมเก็บขึ้นมาไว้ก่อน อะไรอกกบเหรอกบกระโดด เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับผม ไปครับเก็บขึ้นมาแล้ว ดูกันต่อ โอ้ ซ้ำเดี๋ยวผมมาซ้ำอีก อยู่ตรงไหนอีกหลังเนี่ย เบ็ดผมอยู่ไหน หาก่อน โอ้ เบ็ดผมลอยฟ้าอยู่งี้ครับหลังนี้ ทุกคน บดติดครับ ดูดิหลุด นี่เบ็ดห้อยอยู่บนนี้ครับเนี่ย โอ้โหเก็บครับเก็บ ลุยต่อครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาจัดมันอีกแน่ หมายนี้แหละ อยู่ตรงไหนเบ็ดผมอยู่ตรงไหน โอ้หลังนี้ยังอยู่ครับ ตายไหมเนี่ย เหยื่อเรา โอ้ยังบ่ตาย เหลืออีกสองหลังมั้งครับเนี่ย ไปครับไปดูกัน เหลือน่าจะอีกสองหลัง สองหลังสุดท้ายแล้วครับสองหลังสามหลัง อุ้ยเสียงกบกระโดด กบใหญ่ครับ โอ้ ยังอยู่ครับแต่ตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ตายครับเนี่ยเหยื่อเราจมน้ำ ปล่อยไว้ครับเผื่อจะปลาดุกมากิน ตรงนู้นหนึ่งหลังเดี๋ยวไปดูหลังนู้นก่อนครับ เพราะฝนมันตกเมื่อกี้น้ำขึ้นหน่อยนึงครับ สงสัยผมต้อง ได้หาตะกร้ามาใส่ครับเนี่ย ตะกร้ามาดักกบ นู่นนะตรงนี้อีก ตายไหม โอ้ยตัวนี้ยังบ่ตายเดี๋ยวผมเอา ขยับขึ้นอีกนิดนึงครับ โอเคไว้ขนาดนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง เดี๋ยวผมเอาตะกร้ามาใส่กบด้วยแล้วก็ปักปลาช่อนด้วยครับทุกคน โอ้โหไปครับ ถือว่าวันนี้ หมาน เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันเลยครับเพื่อนๆ ได้น้อยกว่าเมื่อวานครับแต่ไซส์นี่โอ้โหหายห่วง ใหญ่ โอเคครับทุกคน ได้ปลาช่อนใหญ่หนึ่งตัวครับ แล้วก็ ตัวเล็กอีก กี่ตัวเนี่ยปลาช่อนเล็ก ปลาช่อนเล็กสอง แล้วก็ปลาดุกอีกหนึ่ง สี่แต้มครับ นี่ครับเอาของใหญ่ๆมาให้ดูเลยครับนี่ใหญ่ๆ โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาลองใส่กันอีกครับผม ลองหาเหยื่อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆใครเข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมช่องหนุ่มบ้านโนน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมกินเวลาไปก่อนสวัสดีครับ มันหมานครับผม